มาพี่น้องเราจะมาตัดลูกไอ้นี่กัน ตะลิงปิง อุ้ยสวยงามเด้อ สวยงามแต่โคตรเปรี้ยวจี๊ดเลย มา ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ดูเพื่อความเพลิดเพลินนะ เขาน่ารักนะ เขาลายเหมือนดอกไม้เลยอะ โอ้ยเสียงก็ทำ construction นะ That you hear construction construction beautiful beautiful fruit look at this มากินผลไม้กันพี่น้อง ตะลิงปิง เปรี้ยวสุดชีวิต คนให้มาเขาบอกว่าจิ้มกะปิ แต่ว่ารสชาติมันคล้ายๆกับมะเฟืองนะ เออเอามะเฟืองมาไว้แก้เปรี้ยวนิดนึง มะเฟืองเขาเปรี้ยวน้อยกว่า อีนี่โอ้ยสวยมาก สวยมากแต่แบบ เปรี้ยวสุดชีวิต แต่ยังไม่เคยเอามาทำน้ำพริกนะ เราจะกินกับกะปิพี่น้อง บื้อ กะปิจะช่าง เอา ง่วงพี่น้อง นี่ กินเผื่อพี่เผื่อน้องเด้อ โอ้ยช่วยปริดาหน่อยแล้วโอ้ย เศร้าอ่ะ ว้า เว้ย ไปดูมันจะหายง่วงไหม เปรี้ยวเปรี้ยว มันไม่ใช่เพิ่งเก็บมาไง มันก็มีเริ่มมีหวานแล้วนะ เก็บมาใหม่ๆนี่ ใครรู้มันจะแก้ง่วงได้เปล่า ง่วงจริงอ่ะ นอนก็เยอะ กินกาแฟไปสองรอบแล้วอ่ะ ง่วงทำไม เสียเวลาทำงานทำการ เนาะ ถ้ามันจะหลับอ่ะก็จะนอน แต่นี่มันง่วงเฉยๆ มันไม่หลับไง เออ กินกับกะปินี่ ไคแน่อีหลีอะ กินกับพริกเกลือกินยากอยู่เด้พี่น้อง วันนี้ปาลิดาห้ามออกนอกบ้าน กินแนวเปรี้ยวหลาย นะ กินหลายอยู่เด้อเนี่ย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่มาเยี่ยมชมอ่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ มันสวยๆ นะพี่น้อง เหมือนดอกไม้ไหม มะเฟือง แก้เปรี้ยว หวานเลยฮะนี่ หวานอมฝาดนิดๆ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye.